ค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างเข้ามากี่คนเนี่ยวันนี้ ยังเข้ามาไม่เยอะเลยยังไม่ตื่นกันเลยยังไงไม่รู้ เนาะวันพุธตื่นเช้าๆหน่อยนะคะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวครู ครูจะขอทวงงานก่อนได้ไหมมีหลายคนเลยที่ยังไม่ส่งงานครูเลย นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนที่ว หนึ่งจุดสอง มสองทับสิบสองนะคะเป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้ละ บทนี้เราเรียนกันมาเยอะแยะแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายอ่าคือเรื่องการคุมกำเนิดนะคะเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่านักเรียนก็อยู่ในวัยวัยเขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์ นะนักเรียนก็ต้องรู้เรื่องการคุมกำเนิดด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนยังไม่ตื่น ไปปลุกออกมาปลุกแล้วเรียกมาดูนะคะเพราะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายของบทนี้ และแต่ละครั้งที่ครูให้นักเรียนทำงานไป ครูก็ เก็บคะแนนทุกครั้ง บอกเพื่อนด้วยนะคะว่าคะแนนเนี่ยก็ต้องส่งวิชาการและเป็นคะแนนสอบปลายภาคด้วยนะคะคะแนนได้ง่ายๆเลยทำงานส่งครูนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยว เอ่อครูก็จะให้เรียนดูวิดีโอเรื่องการคุมกำเนิดเหมือนเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายนักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดไว้ด้วยเพราะตอนท้ายแล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ
วิดีทัศน์สอนคุมกำเนิดสำหรับนักเรียนในโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เจ๊มีเรื่องราวดีๆมาบอกน้องๆค่ะ น้องๆเชื่อไหมคะว่าในปัจจุบันนี้มีวัยรุ่นจำนวนมากเลยนะที่ไม่เข้าใจเรื่องการคุมกำเนิดเอาซะเลย มีแต่เอาอยู่อย่างเดียวจนต้องตั้งครรภ์ในวัยเรียนมาไม่รู้ต่อกี่รายกี่รายละ วันนี้เจ๊ก็เลยมีเรื่องที่อยากจะบอกน้องๆค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ น้องๆต้องรู้ก่อนว่าการตั้งครรภ์ในวัยเรียนเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านสุขภาพร่างกาย ทั้งต่อตัวเองและก็ลูกในครรภ์ของเรา และก็ยังอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องคลอดลูกก่อนกำหนด ซึ่งจะส่งผลให้เด็กมีน้ำหนักตัวแรกคลอดน้อย แล้วก็มีพัฒนาการทางด้านสมองต่ำหรือว่าฉลาดน้อยนั่นเองค่ะ ซ้ำร้ายนะคะเราก็ยังอาจจะมีปัญหากับครอบครัวคู่รักหรือว่าครอบครัวของคู่รักจนอาจทำให้ลูกของเรากลายเป็นปัญหาของสังคมในที่สุด และที่สำคัญค่ะเรายังหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยแล้วเราจะเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพได้ยังไงใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเจ้เนี่ยรักนะเจ้ถึงบอกแต่ถ้าเจ้บอกกันขนาดนี้แล้วยังห้ามใจกันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าชวนเพื่อนไปเตะบอลก็แล้วปรึกษาครอบครัวก็แล้วพยายามนอนให้หลับก็แล้วไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศก็แล้วหรือว่าชวนเพื่อนสนิทไปดูหนังก็แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ทางเพศได้เราก็ต้องรู้จักวิธีการป้องกันกันละจ้า เดี๋ยวเจ๊จะขอเล่าถึงวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนในกรณีของวัยรุ่นชายนายสุดหล่อกันก่อนกันละกันนะจ๊ะ แน่นอนว่านายสุดหล่อยังเด็กยังอ๊ะอ๊ะถ้าจะให้ไปทำหมันเลยเนี่ยคงจะกระไรอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ยังมีอนาคตอีกยาวไกลดังนั้นเก็บเอาไว้ก่อนจ้ะยังไม่ต้องทำหมันแต่สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือการใส่ถุงยางอนามัยจ้ะ ก่อนอื่นเนี่ยนะเจ๊ขอเคลียร์กันให้ชัดๆกันก่อนเลยว่าการใส่ถุงยางอนามัยมันดียังไงแน่นอนว่าถ้านายสุดหล่อใส่แล้วก็ถอดถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีโดยที่น้ำอสุจิไม่ไหลออกมาเปรอะเปื้อนช่องคลอดแล้วแล้วก็โอกาสที่แฟนสาวจะตั้งครรภ์แทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ถุงยางอนามัยก็ต้องไม่รั่วซึมหรือว่าแตกด้วยนะจ๊ะ นอกจากนี้ถุงยางอนามัยก็ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคทางเพศสัมพันธ์เช่นโรคเอดส์โรคหนองในและก็โรคซิฟิลิสรู้อย่างนี้แล้วคิดก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ใส่ถุงยางอนามัยนะจ๊ะ เอาล่ะเอาล่ะมาถึงข้อครหาที่มีต่อถุงยางอนามัยกันบ้างเจเชื่อว่าในที่นี้ต้องมีใครสักคนที่แอบคัดค้านในใจเลยนะว่าจะใส่ถุงยางอนามัยทำไม ใส่แล้วเดี๋ยวมันไม่เสียว เจ๊ขอบอกตรงๆตรงนี้เลยนะคะว่าข้อครหานี้มันร้ายกาจมากดังนั้นเจ๊จะขอพูดเคลียร์ตรงๆดังๆเลยว่าการใส่ถุงยางอนามัยไม่ได้ทำให้ไม่เสียวใส่แล้วก็ยังเสียวอยู่ confirm ยังมีความเข้าใจผิดๆอีกข้อที่สุดหล่อหลายคนมักลักไก่ทำอยู่เสมอก็คือ การใส่ถุงยางอนามัยเฉพาะตอนที่ใกล้จะหลั่งใครบอกคุณคะว่าเชื้ออสุจิมันจะออกมาเฉพาะเวลาหลั่งเท่านั้นอย่าไปเชื่อค่ะ ท่องจำให้ขึ้นใจนะคะทายาทน้อยๆของเราหรือว่าเจ้าเชื้ออสุจิเนี่ยมันซุกซนยิ่งกว่าเด็กนะมันอยากจะออกมาตอนไหนมันก็ออกมาได้ทั้งนั้นแหละมันไม่รอออกมาตอนที่คุณถึงจุดสุดยอดหรอกมันออกตั้งแต่คุณเริ่มสอดใส่แล้ว ดังนั้นการใส่ถุงยางอนามัยเฉพาะตอนที่ใกล้จะหลั่งเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์จึงผิดผิดผิดและผิดค่ะ เอาล่ะ ทีนี้มาเข้าประเด็นวิธีการใส่ถุงยางอนามัยกันบ้าง เชื่อว่าสุดหล่อในเนี้ยคงต้องมีสักคนหนึ่งละที่ใส่ถุงยางอนามัยไม่เป็น <laughs> แต่ไม่ต้องยกมือนะคะ เดี๋ยวเขาจะรู้กันทั่ว เดี๋ยวเรามาฟังคุณหมออธิบายกันชัดๆ เคลียร์ๆเลยดีกว่า ว่าเราจะเลือกซื้อถุงยางอนามัยอย่างไร แล้วเราจะต้องใส่ถุงยางอนามัยอย่างไร เพื่อป้องกันไม่ให้แฟนสาวท้องค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ผมในฐานะสูตินรีแพทย์นะครับ ก็อยากที่จะมาแนะนำเรื่องวิธีการใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องนะครับในโรงเรียนของน้องๆทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับครับถุงยางอนามัยปัจจุบันก็มีสองประเภทนะครับ ประเภทที่ไม่มีสารหล่อลื่นกับมีสารหล่อลื่นนะครับ ในส่วนที่ไม่มีสารหล่อลื่นมักจะเก็บไว้ใช้ในโรงพยาบาลมากกว่านะครับ หรือในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของการแพ้สารหล่อลื่นนั่นเองนะครับ ปัจจุบันก็จะเหลืออยู่อย่างเดียวคือถุงยางอนามัยที่มีสารหล่อลื่นที่ใช้ทั่วๆไปนะครับ ในวิธีการเลือกใช้นะครับอันดับแรกเลยครับหยิบถุงยางอนามัยขึ้นมาดูแล้วนะครับ ก็ดูว่าวันหมดอายุยังไม่หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ฉีกถุงยางอนามัยโดยใช้มือนะครับ ระวังนะครับอย่าเอาเล็บของเราเนี่ยนะครับไปเกี่ยวโดนถุงยางอนามัย จะทำให้เกิดการฉีกขาดและถุงยางอนามัยก็จะไม่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งห้ามใช้กรรไกรเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ากรรไกรเนี่ยจะเป็นตัวตัดโดนถุงยางอนามัยและก็เกิดการขาดได้นะครับ ครับถุงยางอนามัยนะครับจริงๆแล้วก็มีหลายขนาดนะครับ เพราะฉะนั้นน้องผู้ชายคงต้องไปวัดขนาดของเราเองนะครับ แล้วก็ไปเลือกตามร้านขายยาทั่วไปว่าเราจะเหมาะสมกับขนาดขนาดไหนนะครับ หลังจากเสร็จกิจแล้วนะครับ เราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าก่อนที่จะถอนอวัยวะเพศชายออกจากอวัยวะเพศหญิงเนี่ยถุงยางอนามัยต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ และก็เมื่อถอนออกมาเสร็จแล้วก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้านะครับหุ้มบริเวณ ถุงยางอนามัยแล้วก็ถอดทิ้งนะครับ โดยอย่าให้เปรอะทั้งตัวเองแล้วก็อย่าให้เปรอะทั้งอวัยวะเพศผู้หญิงด้วย แล้วก็ทิ้งในบริเวณที่มีการ เก็บอย่างมิดชิดนะครับ
ใครที่เถียงในใจว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ถุงยางอนามัยอะหลังข้างนอกก็สิ้นเรื่องแค่นี้ก็ไม่ท้องแล้ว อันนี้เป็นความคิดที่ผิดผิดผิดอีกเช่นเดียวกันค่ะ การหลังข้างนอกมีโอกาสท้องอย่างแน่นอน พลาดแล้วจะมาเสียใจภายหลังไม่ได้นะคะ ดังนั้นการไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าจ้า เอาล่ะ รู้วิธีการคุมกำเนิดสำหรับวัยรุ่นชายนายสุดหล่อกันไปแล้ว ทีนี้มาดูวิธีคุมกำเนิดของวัยรุ่นหญิง นางสาวสุดสวยกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ ก่อนอื่นเจ๊ต้องขอบอกก่อนเลยว่า เกิดเป็นหญิงแท้จริงนั้นแสนลำบาก โดยเฉพาะเวลาจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนเนี่ยแสนจะลำบากใจ เพราะบางทีนายสุดหล่อก็มักจะมีคำถามวัดใจกันแบบมักง่ายมักง่ายออกมาว่าแต่เองแต่เองถ้ารักเราจริงเราขอไม่ใส่ถุงนะ หรือว่าตัวเองเขาขอใส่ถุงตอนใกล้ๆนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วถ้าเป็นอย่างนี้สาวสวยอย่างเราจะป้องกันการตั้งครรภ์ได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ถ้าไม่สามารถบังคับให้แฟนหนุ่มนายสุดหล่อใส่ถุงยางอนามัยได้ นางสาวสุดสวยก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยการคุมกำเนิดจ้า ส่วนวิธีการคุมกำเนิดนั้นมีหลายวิธีเลย เดี๋ยวเจ๊จะค่อยๆสาธยายให้ฟัง วิธีแรกสุดคลาสสิก กินยาเม็ดคุมกำเนิด การกินยาเม็ดคุมกำเนิดนั้นอาจจะนำมาซึ่งความกังวลใจสำหรับสาวๆว่ากินยังไง ถ้าลืมกินจะท้องหรือเปล่า กินยาคุมฉุกเฉินได้หรือเปล่า คำถามเหล่านี้คุณหมอจะช่วยอธิบายให้ฟังจ้ะ
ครับในส่วนของยาคุมกำเนิดนะครับหมอไม่ค่อยแนะนำให้มาใช้ในวัยรุ่นเท่าไหร่เนื่องจากว่ายาบางตัวที่ประกอบอยู่ในยาคุมกำเนิดเนี่ยมีผลต่อการเจริญของกระดูกได้สองก็คือการรับประทานยามีโอกาสที่จะลืมได้สูงมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่วิธีการหลักในการที่จะคุมกำเนิดแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับเราก็ต้องมาสอนวิธีการรับประทานยาคุมกำเนิดนะครับโดยกลุ่มแรกก็จะเป็นยาคุมกำเนิดทั่วๆไปนะครับยาคุมกำเนิดทั่วๆไปก็จะบางบางแผงก็จะยี่สิบแปดเม็ดยี่สิบสี่เม็ดหรือยี่สิบเอ็ดเม็ดขึ้นกับที่เขาออกแบบมานะครับโดยแต่ละยี่ห้อหรือแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันหลักการง่ายๆในการกินยาคุมกำเนิดชนิดทั่วไปเนี่ยนะครับให้กินตรงเวลาผมจะแนะนำว่าให้กินก่อนนอนนะครับหรือเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนหรืออาการไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดตามมาเช่นการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวได้นะครับถ้าสมมติเราลืมขึ้นมาจริงๆเช่นลืมหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นก็ทานอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่นึกได้แล้วก็เวลาเดิมคือวันหนึ่งก็เป็นสองเวลานะครับแต่ถ้าลืมสองวันก็ทานอย่างเงี้ยสองวันก็คือเช้าเย็นเช้าเย็นสองครั้งนะครับถ้าลืมสามวันหยุดยาไปเลยรอมีประจำเดือนมาจะดีกว่านะครับ ปกติแล้วถ้ามีการลืมทานยานะครับโดยเฉพาะในช่วงสองสัปดาห์แรกระหว่างที่ทานยาไปเนี่ยอาจจะต้องมีการ backup หรือการเสริมด้วยการคุมกำเนิดวิธีอื่นตัวที่ผมแนะนำก็คือถุงยางอนามัยนี่แหละครับ อาการที่ไม่พึงประสงค์ของการรับประทานยาคุมกำเนิดนะครับที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นอาการของการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะได้บางท่านก็มีการคัดตึงเต้านมมีอาการอารมณ์ซึมเศร้าหรืออารมณ์ฉุนเฉียวได้เหมือนกันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักขึ้นได้สิวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระวังในการเลือกใช้ยาคุมกำเนิดเหมือนกันเป็นไปได้ผมว่าน่าจะมาปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์ดีกว่านะครับ ยาคุมฉุกเฉินนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ในวัยรุ่นเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งมีโอกาสตั้งครรภ์สูงสองมีโอกาสที่เกิดผลข้างเคียงเช่นเลือดออกกระปิดกระปอยหรือปวดท้องน้อยได้และถ้าเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมายังมีโอกาสการเกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้อีกซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ปัจจุบันมีการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฉุกเฉินค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นด้วยซึ่งสมัยก่อนเราจะเก็บไว้ในกรณีที่ว่ามีการรั่วของถุงยางอนามัยมีการหลุดของห่วงอนามัยหรือว่าลืมกินยาคุมมากกว่าแต่ไม่เหมาะกับวัยรุ่นนะครับที่จะเลือกใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฉุกเฉินเนี่ยเป็นการสม่ำเสมอนะครับ
นอกจากการกินยาเม็ดคุมกำเนิดแล้ว ยังมีวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสำหรับสาวๆอีกวิธีหนึ่งก็คือ การนับวันไข่ตก ซึ่งเป็นช่วงวันที่ปลอดภัยสำหรับการตั้งครรภ์พอสมควร ส่วนคำถามที่ว่าจะนับวันยังไงไม่ให้พลาด คำถามนี้คุณหมอมีคำตอบให้จ้า
ปัจจุบันก็มีการพูดถึงการนับวันปลอดภัยนะครับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะครับเรียกง่ายๆวิธีการนับก็คือจะใช้ในกรณีที่มีประจำเดือนสม่ำเสมอเท่านั้นถ้าประจำเดือนคุณไม่สม่ำเสมอไม่แนะนำให้ใช้นะครับการที่นับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดก็เป็นช่วงเวลาที่มีอัตราการตั้งครรภ์ต่ำที่สุดเนื่องจากว่าไม่มีภาวะการตกไข่แล้วนะครับวิธีการนับเช่นมีประจำเดือนมาวันที่สิบห้าก่อนวันที่สิบห้าคือวันที่แปดหลังวันที่สิบห้าคือวันที่ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบสองจะเป็นวันที่ปลอดภัยมีเพศสัมพันธ์แล้วอัตราการตั้งครรภ์ก็จะต่ำที่สุดนะครับ การนับวันปลอดภัยในวัยรุ่นนะครับหมอไม่แนะนำเลยเนื่องจากว่าจะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนไม่สม่ำเสมอการนับวันก็จะผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าดีที่สุดในวัยรุ่นนะครับการคุมกำเนิดด้วยถุงยางอนามัยคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ
วิธีการคุมกำเนิดนั้นไม่ได้มีเพียงแค่การกินยาคุมและการนับวันไข่ตกเท่านั้น แต่ยังมีวิธีอื่นๆอีก เช่นการทำหมันถาวร การฉีดยาคุมกำเนิด การใส่ห่วงคุมกำเนิด และการฝังยาคุมกำเนิดใต้ผิวหนังเป็นต้น แต่วิธีการคุมกำเนิดเหล่านี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับสุดสวยวัยใสอย่างน้องๆ เจ๊จึงขอแนะนำให้ทำตามวิธีที่คุณหมอบอก แค่นี้ก็จะปลอดภัย ไร้การตั้งครรภ์ในวัยเรียนแล้วละจ้า สุดท้ายเจ๊อยากฝากว่า รู้จักรักต้องรู้จักป้องกันตัวเอง อย่าปล่อยให้ชีวิตเราไปเสี่ยงกับโรคติดต่อ หรือต้องท้องในวัยเรียนนะจ๊ะ แล้วจะหาว่าเจ๊ไม่เตือนจบปะ
เป็นยังไงคะนักเรียน ชัดเจนไหมคะ ถ้าเกิดนักเรียน อยู่ในวัยนี้ในวัยวัยรุ่นเนี่ยนักเรียนดูวิดีโอเรื่องนี้แล้วนักเรียนก็น่าจะได้ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะหยิบหนังสือขึ้นมาเรามาทวนกันเลยนะคะมาทวนกัน ในแบบฝึกหัดเลยนะคะ นักเรียนดูแล้วชัดเจนไหมคะที่คุณหมอบอกคุณหมอก็รอนะหน้าตาดีเลยแล้วก็ พี่นะก็พูดได้ชัดเจนมากนะคะแต่ว่าเรามาสรุปกันในแบบฝึกหัด นะคะในแบบฝึกหัดนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาในหน้ายี่สิบเอ็ดนะคะเปิดหน้ายี่สิบเอ็ด พร้อมยังคะ พร้อมแล้วเรามาดูเลยนะคะมาสรุปในหน้ายี่สิบเอ็ดเลยนะคะ เมื่อกี้หมอก็บอกแล้วว่าเรานับระยะวันปลอดภัยเขาบอกว่าระยะปลอดภัยหมายถึงอะไร นักเรียนตอบลงไปเลยก็ได้นะคะระยะปลอดภัยหมายถึงอะไร เมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วใช่ไหมคะ ก็หมายถึงอะไรการนับ การเรานับระยะการมีประจำเดือนอันนี้ผู้หญิงนะคะผู้ชายก็ต้องรู้ด้วย นับวันมีประจำเดือนก่อนมีประจำเดือนกี่วัน เจ็ดวัน แล้วก็หลังมีประจำเดือนอีกเจ็ดวันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็นับว่าที่เขาเรียกกันทั่วๆไปว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ด นั้นก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวัน แล้วก็หลังมีประจำเดือนเจ็ดวันอันนี้เราถือว่าเป็นระยะปลอดภัยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าถ้าสมหญิงมีสุขภาพแข็งแรง มีรอบเดือนปกติ ยี่สิบแปดวันและสมหญิงมีประจำเดือนวันแรก ในวันที่สิบห้าสิงหาคม แล้วก็เกิดสมหญิงนั้นไปมีเพศสัมพันธ์กับสามีแล้วก็ไม่ได้ป้องกันในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สมหญิงมีโอกาสตั้งครรภ์หรือไม่ เพราะเหตุใด นะคะอันนี้แสดงว่าสมหญิงเนี่ยมีร่างกายสมบูรณ์มากเลยนะคะเพราะว่าเขาก็มีประจำเดือนภายในยี่สิบแปดวันรอบมีประจำเดือนนั้นยี่สิบแปดวันตรงเป๊ะเลยนะคะเอ่อนักเรียนว่าสมหญิงมีโอกาสตั้งครรภ์หรือไม่ เพราะเหตุใด ให้เวลาคิดนิดนึงนะ มีไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะมีโอกาสตั้งครรภ์เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงไข่ตกพอดีเลยนะคะอันเราเรามาลองมานับกันว่าเขามีครั้งแรกในวันที่สิบห้าสิงหา เพราะฉะนั้นระยะปลอดภัยของเขาก็คือหน้าเจ็ดแล้วก็หลังเจ็ดใช่ไหมคะเราก็นับไปว่าสิบห้าสิงหาหลังเจ็ดคือสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเขาจะมีระยะปลอดภัยถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับสามีในวันที่สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นมีโอกาสตั้งครรภ์ไหมคะ มีโอกาสตั้งครรภ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เซลล์ไข่ก็จะอยู่บริเวณท่อนำไข่แล้ว เตรียมที่จะปฏิสนธิแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็จะมีมีบุตรได้ทันทีนะคะ ในในต่อไปนะคะ การคุมกำเนิดเมื่อกี้หมอก็บอกแล้วว่าการคุมกำเนิดนั้นมีกี่วิธีมีกี่วิธีเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ อันแรกคือการนับ การนับระยะปลอดภัย การนับระยะปลอดภัยนั้นคุมกำเนิดอย่างไรอ่านักเรียนตอบให้เวลา นิดนึง ตอบนะคะ ตอบยังคะ การนับวันปลอดภัยนะคะก็ป้องกันการปฏิสนธิเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเซลล์ไข่อยู่ในท่อนำไข่ นะคะคือการป้องกันการปฏิสนธิเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเซลล์ไข่ในท่อนำไข่ นะคะ ถูกต้องไหมคะ ต่อไป การใช้ถุงยางอนามัยในเพศชาย เป็นการป้องกันอย่างไร การใช้ถุงยางอนามัยในเพศชาย นะคะเป็นการป้องกันการปฏิสนธิอย่างไร นะคะก็คือ คืออะไรเอ่ย คือเราไม่ต้องการให้เซลล์อสุจินั้นเข้าไปในช่องคลอดของเพศหญิงนะคะก็ป้องกันการปฏิสนธิได้ ต่อไป การใช้ห่วงคุมกำเนิดในเพศหญิง เอ่อการใช้ห่วงคุมกำเนิดเนี่ย เขาก็จะฝังห่วงลงไปในกลางมดลูกเพราะฉะนั้นถ้ามีการปฏิสนธิแล้ว ตัวอ่อนก็จะไปฝังที่กลางมดลูก ก็ไปติดกับอะไรก็ไปติดกับห่วงเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจะฝังตัวได้นะคะอันนี้การใช้ห่วงคุมกำเนิดก็คือการป้องกันการ ฝังตัวของ เอ็ม บริโอ ที่มดลูกนะคะ ต่อไป การใช้ยาคุมกำเนิด อ่าเมื่อกี้หมอก็บอกแล้วว่าการใช้ยาคุมกำเนิดนั้น ป้องกันการตั้งครรภ์ได้อย่างไร นะคะ ต่อไปยัง การใช้ยาคุมกำเนิดนั้นเราเพื่อป้องกัน เพื่อยับยั้งการตกไข่นะคะการตกไข่เพราะฉะนั้นก็เมื่อไม่มีการตกไข่ก็จะไม่มีการปฏิสนธินะคะก็เป็นการ ป้องกันการตั้งครรภ์ได้นะคะ ต่อไปก็การทำหมันชาย การทำหมันชายการทำหมันชายเนี่ย เมื่อกี้หมอก็บอกไปแล้วนะคะ นักเรียนตอบได้ยัง อ่า เรามาตอบพร้อมๆกันนะคะ คือเพื่อไม่ให้เซลล์อสุจิ เคลื่อนตัวมายังหลอดอสุจินะคะเขาจะทำหมันชายเพื่อไม่ให้เซลล์อสุจินั้นเคลื่อนตัวมาทางหลอดอสุจิ แล้วก็ออกไปยัง ช่องคลอดของเพศหญิงได้นะคะก็จะทำให้อสุจินั้นไม่ออกมาเพราะทำหมันแล้วโดนตัดไปแล้วโดนตัดท่อนำอสุจิไปแล้วเพราะฉะนั้นอสุจิก็จะไม่ออกมาเข้าไป ปฏิสนธิในเพศหญิงได้นะคะทีนี้การทำหมันชายเนี่ยหมอบอกแล้วว่า เด็กๆเนี่ยก็ไม่แนะนำนะคะคือแนะนำผู้ใหญ่แล้วที่มีมีบุตรพอแล้วนะคะเราในวัยเรียนเราจะไปบอกหมอว่า อยากจะไปมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อน และให้หมอทำหมันชายทีอันนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเรายังเด็กอยู่นะคะ ต่อไปการทำหมันหญิง การทำหมันหญิงก็คือป้องกันไม่ให้ไข่นั้นไปรวมตัวกับอสุจิ เขาก็จะตัด ตัดเอ่อปีกมดลูกสองข้างนะคือท่อนำไข่นะคะท่อนำไข่สองข้างก็เอ่อไข่นั้นก็ไม่สามารถจะผสมกับอสุจิได้ นะคะอันนี้เป็นการ เอ่อป้องกันการปฏิสนธินะคะตอนนี้ในสำหรับผลกระทบ ตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียน การตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียนนั้นมีผลกระทบมากมายเลย ข้อนี้นักเรียนครูให้อิสระในการตอบของนักเรียนนะคะนักเรียนตอบมาได้เยอะแยะเลยนะคะคือการตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียนนะคะว่าเรามีผลกระทบอย่างไร อย่างนักเรียนชายก็ไม่ตั้งครรภ์นะคะแต่ว่าก็ต้องตอบผลกระทบได้ถ้าสมมุติว่าเราเกิดไปทำให้เพื่อนๆตั้งครรภ์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น จะเกิดผลกระทบขึ้นมากมายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่าทีนี้เอ่อสำหรับ เรื่อง เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวครูครูสรุปอีกนิดนึงนะคะเอ่อสำหรับเรื่องการคุมกำเนิดนะคะ ก็ตอนสรุปนี้ให้นักเรียนทำเลยนะคะพอเรียนทำแล้วนักเรียนก็ส่งครูเลย เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนิดเดียวเองมีแค่สามข้อเรื่องแฝดใช่ไหมคะเรื่องแฝดสามข้อเนี่ยนักเรียนส่งครูไม่ครบเลย แต่ละครั้งเนี่ยให้คะแนนหมดคะแนนครั้งที่หนึ่งครูส่งวิชาการแล้วนะคะแต่นักเรียนสามารถทำย้อนหลัง มาให้ครูได้นักเรียนช่วยบอกเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าเกิดนักเรียนไม่บอกเดี๋ยวครูก็ต้องมีการโทรศัพท์ไปส่วนตัวนะคะถ้าครูโทรศัพท์ไปบอกเดี๋ยวผู้ปกครองจะทราบนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำมาให้ครูเลยอาทิตย์นี้ครูจะรออีกหนึ่งอาทิตย์นะคะขอให้ทุกคนไปบอกกับเพื่อนด้วยว่าขอให้ทำงานย้อนหลังเพื่อจะมาส่งครูสำหรับวันนี้ก็มีแค่สี่ข้อเองนะคะ มีใครสงสัยอะไรหรือเปล่าคะ
ส่งงานในไหนคะ
อ่าส่งงานนักเรียนก็ถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะมีอัลบั้มให้อ่ะค่ะ เดี๋ยวก็นักเรียนทำเสร็จก็ถ่ายรูปเหมือนเดิม เหมือนเดิมแล้วก็ครูจะให้ส่งตามอัลบั้มนะคะเดี๋ยวทำอัลบั้มให้นะคะ
ขอ ขอการทำหมันชายอีกรอบได้ไหมคะไม่ทัน
เอาการทำหมันชายการทำหมันชายเนี่ยก็จะ ตัด ตรงท่อนำไข่เอ้ตรงโทษทีค่ะตรงท่อนำอสุจินะท่อนำไข่นั้นทำหมันหญิงละ ทำหมันชายเนี่ยจะตัดตรงท่อนำอสุจินะตรงข้างๆอัณฑะนะคะด้านในของอัณฑะมันจะเป็นเส้นมีอยู่เส้นอยู่เส้นหนึ่งเป็นท่ออยู่ท่อหนึ่งเป็นท่อนำอสุจิเพราะฉะนั้นเขาจะตัดตรงนั้นตัดท่อนำอสุจินะคะเพราะนั้นป้องกันการ เอ่อให้ป้องกันการที่อสุจิเคลื่อนตัวออกมาก็จะต้องตัด นะท่อนำอสุจิตรงนั้นนะคะ เอ่อใครมีอะไรถามหรือเปล่าคะ
ครูครับ ขอการใช้ห่วงคุมกำเนิดในเพศหญิงหน่อยครับ
อ่าการใช้ห่วงคุมกำเนิดในเพศหญิงอ๋อเออการใช้ห่วงคุมกำเนิดเนี่ยเมื่อกี้ครูบอกว่าครูอธิบายยาวนักเรียนไม่ต้องเขียนยาวเนาะอธิบายยาวคือห่วงคุมกำเนิดเนี่ยจะไปฝังตัวกลางมดลูก แต่นี้การที่เด็กจะฝังตัวเด็กก็จะมาฝังตัวกลางมดลูกแต่ก็ติดห่วงก็เลยฝังตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ตอบว่าป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ ทันไหมคะ ตัวอ่อนซึ่งเราเรียกว่า embryo นะคะป้องกันการฝังตัวของ embryo นะ มีมีใครสงสัยอะไรอีกเปล่าคะ เข้าใจหรือเปล่าคะเรื่องนี้ถ้าเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถเปิดดูได้อีกรอบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูก็จะส่งไปในไลน์กลุ่มเหมือนกัน นักเรียนไปเรียกเพื่อนมาเข้าให้ครบ แล้วก็ส่งงานให้ครบนะคะครูจะได้ไม่ต้องโทรไปตามนะคะ ตอนนี้ก็เข้าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังไม่ตื่นกันเลยยังไงก็ไม่รู้เนาะ อ่าสำหรับคนที่เข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยครูก็จะมีคะแนนเพิ่มให้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าคนที่ตื่นเข้ามาแล้วจะเข้ามาแล้วไม่มีคะแนนเพิ่ม เพราะฉะนั้นจะบวกคะแนนเพิ่มให้ นอกจากคะแนนในแบบฝึกหัดแต่ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วแบบฝึกหัดไม่ทำนะคะ ทำแบบฝึกหัดด้วยก็จะได้คะแนนเป็นสองเท่าเลย นะ มีใครถามอะไรครูอีกเปล่าคะ ดูชัดเจนไหมคะเป็นไงคะดูชัดเจนไหม วิดีโอเมื่อกี้เนี่ยชัดเจนไหมคะ คุณหมอก็หน้าตาดีด้วยเนาะ
ชัดเจนค่ะ
อ่าคุณหมอหน้าตาหล่อไหม ครูก็พยายามหาหมอหล่อๆมาให้นักเรียนจะได้ดูแล้ว ชัดเจนนะเจอคนหล่อๆสวยๆแล้วก็จะชัดเจน นะคะ มีใครถามไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ถาม ก็ครูก็จะจบเลยนะคะ อ่านักเรียนเอ่อส่งมานักเรียนบางคนยังไม่เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ เลขที่มาให้ครูเลยเพราะฉะนั้นชื่อในนั้นบางทีครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะนักเรียนเขียนชื่อนามสกุลที่นักเรียนส่งแชทมานะคะชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ห้องมาให้ครูด้วย นะคะครูได้เช็คให้คะแนนนะคะ ครั้งนี้ให้คะแนนหนึ่งครั้งก่อนพอส่งงานก็ได้คะแนนอีกรอบหนึ่งนะ นักเรียนไปบอกกับเพื่อนด้วยว่าให้ส่งงานแล้วคราวหน้าวันพุธหน้า ก็จะมีมาให้ดูอีกนะคะแล้วเออการ์ตูนน่ารักไหมคะนักเรียนดูการ์ตูนกันเปล่า ดูการ์ตูนกันทันไหม อ่าเพราะฉะนั้น
ทันครับ
อ่านทันสนุกไหมคะการ์ตูนน่ะ เดี๋ยวคราวหน้าก็มีการ์ตูนให้มัน
สนุกค่ะ
<laughs> สนุกไหมน่ารักอ่าน่ารักเนาะครูพยายามหาการ์ตูนน่ารักน่ารักเพราะว่าการ์ตูนน่ารักเลยพอพอเปิดประจานเจอหน้าคนสอนคนสอนแก่แล้วไม่น่ารักก็เลยเอาการ์ตูนให้ดูก่อนนะเอาการ์ตูนน่ารักน่ารักให้ดูก่อนนะคะคราวหน้าก็แปดโมงครึ่งก็ตื่นมาดูการ์ตูนก่อนนะคะชวนเพื่อนด้วยนะคะมีอะไรอีกไหมคะเพราะว่านักเรียน
สนุก
ไอ อี พี เดี๋ยวต้องเตรียมเรียนใช่ไหมต้องเตรียมเรียนวิทยาศาสตร์ ไอ อี พี อีกใช่ไหมคะเพราะนั้นสำหรับวันนี้นี่กี่นาทีแล้วอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนทำแบบฝึกหัดเลยนะเวลาที่เหลือเวลาที่เหลือเพราะฉะนั้นครูก็จะจบตรงนี้แล้วเวลาที่เหลือวิทยาศาสตร์ยังไม่จบนะคะนักเรียนใช้เวลาที่เหลืออีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยทำแบบฝึกหัดให้เสร็จแล้วส่งเลยนะคะครูจะรอตรงตอนสิบโมงนะคะหรือใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลยโอเคแล้วใช่ไหมคะงั้นครูจบเพียงเท่านี้นะคะรักษาสุขภาพอย่าออกไปไหนนะคะอย่าลืมว่าจังหวัดเราเนี่ยสีแดงเข้มนะคะสีแดงเข้มมากๆเลยขอให้นักเรียนและครอบครัวจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ได้
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ
โอ้ยนานมามึงไม่ดูเลยเนาะ
อ้าวสวัสดีค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยววันพุธเจอกันใหม่นะคะพุธหน้าชวนเพื่อนมาเข้าเยอะๆด้วยนะคะอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ห้องมาให้ครูด้วยครูได้ให้คะแนนรอบแรกก่อนแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงเวลาเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนักเรียนทำแบบฝึกหัดเลยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะคะเดี๋ยวครูจะอย่าเพิ่งส่งเลยนะคะเดี๋ยวครูทำไลน์กลุ่มก่อนนะทำไลน์กลุ่มแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มไม่ได้เช็คง่ายนะคะครูขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย